สวัสดีครับทุกคนผมตัว LT Journey นะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวที่คาเฟ่แถวศาลายานะครับ คาเฟ่นี้สร้างมาเก๋เลยครับ บรรยากาศร่มรื่นมาก แล้วก็พื้นที่ค่อนข้างกว้าง มีเรือเป็ดให้เราพายอยู่ด้านหลังด้วยครับ มีมุมถ่ายรูปเยอะนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูมุมต่างๆดีกว่า ว่าที่นี่จะมีมุมถ่ายรูปเยอะแค่ไหนนะฮะไป
Go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute.
เรือที่ลงไปพายได้เลยครับ พายได้แล้วกลับมาได้ใช่ไหมครับ พาทุกคนมาดูด้านในตัวคาเฟ่ก่อนเลยครับ สำหรับด้านในคาเฟ่ร้านนี้จัดได้น่ารักมากๆเลยครับ ถ้าใครที่ชอบถ่ายรูปก็น่าจะเพลิดเพลินไปกับมุมต่างๆ ที่เขาจัดไว้ให้นะฮะที่นี่ก็มีทั้งอาหารจานเดียวเครื่องดื่มและก็ขนมนะครับ ความเก๋ของด้านในตัวคาเฟ่ก็คือเจ้าต้นไม้ต้นนี้นะครับ ที่นำมาตกแต่งได้อย่างลงตัวมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูภาพถ่ายที่ได้จากด้านในตัวคาเฟ่นี้กันนะฮะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ทุกคนได้ดูกัน
Wanna visit, are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight.
พนักงานร้านนี้นี่ยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะครับ พูดจาน่ารักทุกคนเลยครับ ผมมาตั้งแต่ตอนที่ร้านเพิ่งเปิดเลยครับ ร้านนี้ก็จะเปิดอยู่ที่เก้าโมงครึ่งนะครับ ตอนเช้า มาเช้าก็เลยทำให้เลือกที่นั่งได้ตามสบายเลยครับ เป็นลูกค้าคนแรกของร้านเลย ผมเลือกมุมนี้นะฮะ เพราะว่าสามารถนั่งมองวิวด้านนอกได้เลย มองไปเห็นต้นไม้สบายตามากครับ แล้วก็ผมสั่งชามะนาวมาทานนะครับ เพราะปกตินี่ผมเป็นคนไม่ทานกาแฟ
Go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide.
หลังจากที่ได้นั่งพักสักครู่แล้วนะครับ ผมก็ออกมาเดินสำรวจรอบๆคาเฟ่นี้ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ว่าที่คาเฟ่เนี้ยมีบรรยากาศแบบไหนกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่จุดไฮไลท์เลยดีกว่าครับ ที่ว่าใครๆมาที่เนี่ยก็ต้องมาถ่ายรูป ซึ่งก็คือด้านหน้าของตัวคาเฟ่เนี่ยแหละครับ ความเก๋เนี่ยจะอยู่ตรงบันไดวนสีดำนี่แหละครับ ที่ผมกำลังเดินขึ้นไปเนี่ย มุมนี้ถ่ายรูปออกมาสวยมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาก็อย่าลืมมาถ่ายรูปบนนี้กันนะครับ เมื่อขึ้นไปด้านบนแล้วเนี่ยมองลงมานี่สบายตามากครับ เห็นทั้งต้นไม้เห็นทั้งสระน้ำ เดี๋ยวเรามาดูรูปกันที่ถ่ายกันตรงมุมด้านหน้าคาเฟ่กันดีกว่าครับ
That I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more.
ไปต่อกันครับ มาดูโซนนี้กันต่อครับ สำหรับโซนนี้นะครับ ที่จะพาทุกคนมาดูอยู่นี้ คือจะเป็นเหมือนให้ความรู้สึกเหมือนเรามานั่งปิกนิก มานั่งจิบกาแฟอยู่ในสวนหลังบ้านเลยครับ นั่งจิบกาแฟไปมองน้ำมองต้นไม้เพลินๆฮะ มุมนี้นี่ถือว่าเป็นมุมที่พักสายตาได้ดีมากๆเลยครับ ทุกคนก็น่าจะได้เห็นบรรยากาศที่ร่มรื่นของคาเฟ่แห่งนี้แล้วนะครับ ถือว่าใครที่ชอบบรรยากาศธรรมชาตินะ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่ไม่ผิดหวัง มินิมอลผสมกับธรรมชาติได้อย่างลงตัวเลยครับ เขาก็จะมีเหมือนกับเป็นเครื่องพ่นไอหมอกนี้ด้วยนะครับ เพื่อลดความร้อนนี่ ก็จะมีเหมือนเครื่องพ่นไอหมอกนี้ให้เราด้วย แล้วที่นี่ก็จะเปิดเพลงคลอคลอไปอย่างเงี้ยฮะตลอดเลย มุมนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับ เพราะผมเองก็ไม่เคยเห็นจากคาเฟ่ไหนนะครับ ที่เนี่ยมีน้ำให้พวกเราด้วยครับทุกคน เดินถ่ายรูปร้อนๆเนี่ยเขามีน้ำเปล่าให้เราทานฟรีเลยแก้กระหาย เอาใจไปเลยฮะ คลิปนี้ทุกคนคงจะสังเกตได้นะครับว่าผมจะพากย์เสียงเยอะกว่าปกติ เพราะว่านะฮะที่คาเฟ่แห่งนี้เขาจะเปิดเพลงคลอเบาๆ สร้างบรรยากาศตลอดเวลา แต่ผมกลัวฮะคลิปนี้มันจะติดลิขสิทธิ์ ก็เลยเน้นถ่ายแล้วก็มาใส่เสียงแทน นี่ครับมาดูมุมนี้กันต่อเลยดีกว่า มุมนี้คือสวยมากนะครับทุกคน เป็นมุมที่ถ้ามาร้านนี้อย่าพลาดมาถ่ายมุมนี้นะครับ ด้านในเขาจะจัดเป็นซุ้มตรงนี้เล็กๆไว้ให้เราเข้าไปนั่งโพสท่าถ่ายรูปได้เลยครับ ถือว่าเป็นมุมที่สาวๆน่าจะชอบเลยครับ ทรงเจ้าหญิงเลยอ่ะชุดขาวๆฟุ้งฟิ้งมามานั่งตรงนี้ถ่ายรูปออกมาสวยแน่นอน ด้วยแสงที่มันสาดเข้ามามาผ่านผ้าม่าน ผ่านอะไรตรงเนี้ยมันเหมือนการกรองแสงแสงจะนุ่มมากนะครับ ถ่ายออกมานี่จะเนียนเลย เนี่ยครับเพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆนะ ผมก็อดไม่ไหวเหมือนกันนะ ก็คือแบบต้องถ่ายรูปอะรู้สึกว่าเออที่นี่สวยจริงๆฮะ
I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you
สำหรับโซนนี้นะครับ จะเป็นโซนที่เขาตั้งโต๊ะมาให้เราแบบนั่งทานอาหารได้เลยครับ เขาจัดโต๊ะไว้ได้สวยมากนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนเรานั่งอยู่ในสวนสวยๆ ในรีสอร์ทสวยๆ สักที่เลยฮะ ทุกคนลองมองดูนะครับ บรรยากาศนี่คือดีมากๆครับ ใครที่ชอบต้นไม้ ใครชอบความร่มรื่นนะฮะ ใครชอบความเป็นธรรมชาติ ถือเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่อยากจะแนะนำจริงๆฮะ เนี่ยแอบเห็นจุดทานน้ำมาให้ลูกค้าอีกแล้ว น่ารักจริงๆ
And it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life.
ใครที่อยากให้อาหารปลานะครับ มาตรงมุมนี้ได้เลยครับ เขาจะมีอาหารปลาใส่ขวดไว้ให้เราเรียบร้อย เราก็หยอดเงินแล้วก็หยิบอาหารปลาไปได้เลย เมื่อให้อาหารปลาหมดขวดก็นำมาเก็บไว้ตรงนี้ได้เลยฮะ และส่วนมุมนี้จะมีเรือถีบให้เราลงไปถีบได้นะครับ แต่ตอนที่ผมไปนี่คือตอนนี้คือใกล้ที่จะเที่ยงและอากาศร้อนมากผมเลยถ่ายเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูแทน เขามีโซนอ่าเหมือนเป็นทุ่งดอกไม้ให้เราถ่ายรูปด้วยนะครับทุกคน พอดีผมจะเดินมาเข้าห้องน้ำแล้วมาเจอโซนเนี้ย ถือว่าทำสวยดีนะ ก็สามารถมาถ่ายรูปได้อะแต่บรรยากาศที่ดีที่เหมาะน่าจะเป็นช่วงเย็นๆ ตอนนี้ที่ผมอยู่เวลา สิบเอ็ดโมงแล้วครับ แดดมันก็จะอยู่บนหัวเงี้ย แดดจะค่อนข้างแรงแล้ว แนะนำว่ามาช่วงบ่ายๆ ช่วงเย็นๆ ร้านนี้น่าจะสวยเลยครับ แสงน่าจะสวยเลย เนี่ยโซนด้านหลังผมนี่คือห้องน้ำ เห็นไหม ห้องน้ำเขาทำสวยนะ แค่ดีไซน์ห้องน้ำนี่ก็คือสวยละ มุมนี้ให้ความเป็นญี่ปุ่นเลยไม่น่าเชื่อว่านี่คือ มุมหน้าห้องน้ำนะฮะ เป็นไงครับทุกคนบรรยากาศที่อ่าคาลินคาเฟ่แห่งนี้เนาะ ชอบนะผมชอบนะร่มรื่นและบรรยากาศดีมาก อ่าเจ้าของร้านพนักงานก็ take care ดีอ่ะพูดจาดียิ้มแย้มแจ่มใสเลยฮะ ชามะนาวแก้วนี้ก็เข้มข้นมาก ก็คลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้ครับ ใครมีโอกาสผ่านมาทางนี้นะครับ แนะนำจริงๆร้านนี้แวะมาฮะ calin cafe ตรงนี้เปิด Google Map มาได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็คงไปแล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปลงใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide.